สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chicken Valor นะครับ Channel ที่มีคอนเทนต์หลักเป็นการเล่นกิจกรรมต่างๆของ ROV นะครับ และวันนี้นะครับก็มีลอตเตอรี่มาใหม่นะครับ เป็นลอตเตอรี่แต่ว่าไม่ได้สุ่มลูกแก้วแล้วนะครับ จะเป็นใช้หยดน้ำสงกรานต์ในการสุ่ม ในนั้นก็ประกอบไปด้วยลูกโป่งน้ำครับ มีจำนวน 5 ชิ้น 10 ชิ้น แล้วก็ 15 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีกรอบโปรไฟล์ Valor Pass ซีซั่น19 นะครับ ส่วนสกินที่อยู่หน้าลอตเตอรี่นะครับก็มีลูบูเตียวเซียน แอนเนตคลิกซี่ ทิวเลน แล้วก็กิลเดอร์นะครับ โดยการสุ่ม 1 ครั้งอยู่ที่ 35 คูปองนะครับ แล้วก็ 5 ครั้งอยู่ที่ 175 คูปองครับ นอกจากนี้ในหน้าร้านค้านะครับก็ยังมีแพ็คหยดน้ำสงกรานต์นะครับลด 50%จาก 175 นะครับเหลือ 85 คูปองเท่านั้น เพื่อใช้ในการสุ่ม 5 ครั้งนะครับ ส่วนลูกโป่งน้ำที่เราได้จากลอตเตอรี่นะครับเราก็สามารถไปแลกไอเทมได้เช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คพอตสกินซัมเมอร์นะครับใช้ลูกโป่งน้ำ 900 ชิ้นนะครับกรอบโปรไฟล์ Valor Pass ซีซั่น19 สกินของอิกนิสสกินไอริแล้วก็สกินของกิลเดอร์ใช้ 205 ชิ้น ส่วนลูกโป่งน้ำ 180 ชิ้นนำไปแลกสกินของทิวเลนสงกรานต์นะครับ แล้วก็ลูกโป่งน้ำ 165 ชิ้น แลกสกินเซตซัมเมอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิกซี่ ไวโอเลตแอนเนตแล้วก็ลอเรียลนะครับ ส่วนเตียวเซียนลูบูเนี่ยใช้ 130 ชิ้นครับ แล้วก็ทาร่าเนี่ยใช้ 95 ชิ้นครับ แล้วก็ยังสามารถนำมาแลกสกินญี่ปุ่นได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คพอตสกินทั้ง 4 สกินอยู่ที่ 675 ชิ้นนะครับ แล้วก็ทั้ง 4 สกินอยู่ใน rate เดียวกัน นั่นก็คือใช้ลูกโป่งน้ำ 205 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นสกินของลิเลียนา คาเฟนี่ ไอริ แล้วก็อารัมนะครับ และนอกจากนั้นนะครับลูกโป่งน้ำ 110 ชิ้น สามารถนำไปแลกฮีโร่ 590 คูปองได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีโมจินะครับใช้ลูกโป่งน้ำ 55 ชิ้น ส่วนเอฟเฟกต์สังหาร เอฟเฟกต์วิ่ง แล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปเนี่ยใช้ลูกโป่งน้ำ 40 ชิ้นครับ และลูกโป่งน้ำ 30 ชิ้น ก็สามารถไปแลกท่าเต้นของแกรก ลูกแก้ว 5 ลูก แล้วก็คัมภีร์ 25 อันนะครับ และนี่ก็เป็นกิจกรรมลอตเตอรี่ในช่วงสงกรานต์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาสุ่มกิจกรรมนี้นะครับ เพราะว่าสุ่มไปนะครับจำนวนในการแลกของลูกโป่งน้ำเนี่ยเป็นจำนวนที่ค่อนข้างสูงนะครับ เปอร์เซ็นต์การออกสำหรับผมเนี่ยมันน้อยมากนะครับ เพราะดวงผมกับการสุ่มอะไรแบบนี้มันไม่ค่อยมีอยู่แล้วครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเลยกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับเวลาที่มีกิจกรรมใหม่ๆที่ผมนำมาเล่นหรือผมมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ